ไปดูที่ปู ปูปูแล้ว อันนี้ที่ยังไม่ปู นอนรออยู่ด้านข้าง สวยงาม ได้แล้วปูได้แล้วแปดแผ่น แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแผ่นเลยนะ โอ้อันนี้มันมีสองแถว อันนี้มันมีสองแถว เบ้อพลึกพลึกพลึก ปู่เขาใช้เครื่องมือ ดี ไอ วาย มาจับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวละกี่ร้อยนะปุเตีย เขาเรียกมือจับนี่มือจับ มือจับ จับเหล็กใส่กับไม้ นี่ จับหัวแล้วก็จับท้าย ตัวละกี่บาทนะปุเตีย
ร้อย ตัวเมื่อวานนี้ร้อยสามสิบเก้า
ตัวนี้ตัวสีแดงร้อยสามสิบเก้าบาทนี่ ช่วยแรงได้เยอะเลยนี่ มันจะจับมันจะจับตัวนี้จับข้างล่างด้วย แล้วก็หมุนหมุนให้มันแน่นๆไม่ต้องให้คนเหยียบก็ได้หมุน อันนั้นสีดำ สีดำแพงกว่าป่ะ เนี่ยสีดำ
สีดำร้อยเก้าบาท
อันนี้อันนี้ร้อยสามสิบเก้า โอ้สีแดงแพงกว่า เอามาทำไมเฮ้ย เออมีมีเจ้าของบ้านมาแล้ว มีเจ้าของบ้านกับเพื่อนเจ้าของบ้าน เอามาจะมานอนบ้าน แผ่นใหญ่แผ่นโต โปเต้อย่าไปใกล้มันเด้อแผ่นนั้นนะลูกมันตั้งไว้เฉยๆนะเดี๋ยวมันจะทับขาหนูหักนะ พูนอีกแผ่นหนึ่ง ปูว่าแผ่นไหนมันงามๆจะเก็บไว้ทำเตียง เอาแผ่น เล็กๆมาทำปูก่อนแผ่นงามๆเอาไว้ทำเตียงรู้ว่ามันจะเหลือ ไปไหนอีกแล้ว โยนขึ้นมาแล้วเครื่องหนีบ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อันนี้ แม่แรงหนีบ เอาเลย ตะปูเหรอ ตะปูสั้นเนี่ย แม่แรงหนีบ เหยียบไว้ให้มันแน่นๆ มาได้ครึ่งห้องแล้ว ลายไม้สวยงาม ลายไม้ประดู่แดงใหญ่ จะเป็นลายแบบนี้เลย ของแท้นะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กระเบื้องยางนะเนี่ยอันนี้ของแท้เด้อ <coughs> ไม่ใช่กระเบื้องยางเด้อนี่เด้อ ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้ว ลมมาทางนี้นะ อันนี้คือทางทิศใต้นะ ทางทิศใต้ลมกำลังพัดมา โกดังพินาโตะ นู่นหลังบ้าน เสียงคนตัดหญ้า สูงเลยกอไผ่ กับต้นประดู่ใหญ่ประดู่ยักษ์ พรุ่งนี้น่าจะติดไฟจรอยู่กลางนี้ ยังไม่ลงไปปิดโกดัง <laughs> เปิดไว้งั้นแหละก่อน สายไฟกอง ทะเนินเทินทึก มาแล้ว นี่ต้นมะขามหลังโกดังนะ ต้นมะขามกับต้นขนุนนะ มะขามกับขนุน ต้นนั้นก็น่าจะเป็นต้นประดู่หรือมะค่านี่แหละนะอยู่ใกล้ๆกัน ยับเข้ามานิดหน่อย ตัวนี้ว่าจะเอาใส่ประตูเนาะเป็นประตูรับโชคประตูบ้าน ประตูหลอกๆ <laughs> แต่ใช้ได้จริงนะ เราจะเอาขึ้นตั้งแบบนี้เลยนะมีช่องแสงข้างบน รับแสงเข้ามานะแสงพระอาทิตย์ จะได้นำโชคนำลาภเข้ามา อันนี้ก็เป็น แปดหลุมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ประตูโมเดิร์น แปดหลุมเนาะ infinity เฮงเฮงเฮงนะโอเค ก็วันนี้ <laughs> ก็มาขลุกอยู่ที่บ้านนี้แหละนะ ว่าจะเป็นบ้านนอกดาวแต่มันใหญ่เกินไปก็เลยเรียกว่าบ้านเขียวเหนียวซับนะบ๊ายบาย ด้านหลังเขามี บ้านไหลด้วยนะ บ้านไหลด้วย โอเคนะคะสวัสดีค่ะบาย